ชึบชึบ ถอยไปอีกทีเอ้ย ชึบ แตก สวยเอา flicker มาก็ดีอย่างนี้แหละฮะ แต่ตัวเราน่าจะยืนเลนง่ายกว่าของเขาปะ เพราะว่าตัวของเรามันมีรีเลือดกับ creep เนาะ นี่ก็แทบไม่ต้องกลับบ้านเลยผลักมานี่ ชึบ ชึบเรียบร้อยฮะ solo queue ไป ชึบ ผลักไป สไลด์เอาลาวิวก่อนเลยแตก สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็จะมาไต่ rank กับ Qi ออฟเลนนะ น่าจะเจอทางด้านของ Wonder Woman นะ เอา flicker มา น่าจะสู้ได้อยู่นะ เออ น่าจะไหวแหละทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามเป็น คีล่าป่าด้วยนะ ตัวนี้ก็ต้องอาศัย combo ดีๆนะฮะ ก็ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้ มีกำลังใจทำคลิปนะครับ โอเค มา เอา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  แหลกนิดหน่อย เหมือน เอฟ พี เอส จะตกนิดหน่อยนะฮะ โอเคได้อยู่เซต เอ่อ ประมาณไหนดีเอาเซตไหนดีวะ โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวรอดูแล้วกัน จะเป็นเซตไหนชิ้นแรกแน่นอนนะฮะ เป็นรองเท้านี้ก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามมีแก๊กนะ ฉะนั้นป่าเราอาจจะโดนป่วนได้นะฮะ แต่ว่าเขาเริ่มบัฟฟ้าก่อนนะ น่าจะจบบนแหละ เฮ้ย โอ้โห เปิดมาก็เอาเลยเหรอ เข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ แรงกว่านะ แรงกว่านะ เฮ้ย แต่เขาเวลสองก่อนแล้วทุกคน แต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะ เพราะว่า เขาฟาร์มฟ้าเสร็จอาจจะลงมาแก๊งล่างอย่างนี้ก็ได้นะ เคเมดเราลงมาเคลียร์กลาง งั้นเราก็อยู่แถวนี้ก่อนนะฮะ ตัวของเรามัน regen เลือดกับ creep ได้เนาะ ฉะนั้นก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นี่สไลด์ไปหนึ่งที ต่อยต่อย regen เลือดไปก่อนนะฮะ แต่ก็อย่าเพิ่งไปห้าวอะไรเยอะขนาดนั้นนะ อ๋อ ผิดด้านผิดด้าน เหมือน mage เราจะลงมาเติมหรือเปล่า ไม่ลงมา เดี๋ยว warp กลับบ้านก่อนแล้วกัน อยู่นานไม่ดีนะ เดี๋ยวแตก ฝั่งตรงข้าม mage สองเลยนะ ใช่ป่าวะ ใช่ดิ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะ เออเดี๋ยวเอาเป็นตัดเลือดก่อนดีเปล่า ตัดเลือดก่อนเลย ไม่เอาดีกว่า ชิ้นนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปตัดเลือดนะ เหมือนบนจะเยอะเอาโดนดึงไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่มี ulti ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า เหมือนจะไม่รอดนะทุกคน แต่ว่าคีร่าเหลืออยู่นิดเดียวอ่ะ ชืบหลบไปก่อนโอ้ยโดน stun นิดหน่อยไม่มีปัญหาอะไร เหมือนคีร่าจะรอดอ่ะ แป๊บหนึ่ง รอของก่อนแป๊บหนึ่ง แต่วอนเดอร์เขามี ulti แล้วนะต้องระวังหน่อย นี่ไง ulti เขา damage ไม่แรงเท่าไหร่นะไม่ต้องกลัว ปรับใหม่มามี skill ตีเร็วด้วยนะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อน
Right now, I need to feed my family.
เงินเรายังนำวันเดอร์อยู่นะฮะ
An argument.
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อาจจะไม่มีใคร ฆ่ากันได้มั้งเนี่ย ดูเชิงไปก่อนนะฮะทุกคนโอ้โหหมดกองเลยว่ะ ชึบชึบ ต่อยไปอีกทีเอ้ย ชึบ แตกสวยเอา flicker มาก็ดีอย่างนี้แหละฮะ
Yeah.
คลิปล่างเหมือนจะโดนด้วงเก็บไปเดี๋ยวเรามา เอามังกรเล็กเลยละกัน
I must carry on my ancestors' legacy.
เขาน่าจะยังไม่เห็นเรานะทุกคน เดี๋ยวดักดูก่อนดูซิว่าเขาจะมาหรือเปล่า
Sometimes
จึ๊บหลบอันตีไปหนึ่งดอก แต่ตัวเราน่าจะยืนเลนง่ายกว่าของเขาปะ เพราะว่าตัวของเรามันมีรีเลือดกับคีปเนาะ นี่ก็แทบไม่ต้องกลับบ้านเลยผลักมานี่ ชึบ ชึบเรียบร้อยฮะ solo queue ไป เป็นฮีโร่สาย combo นะ combo เดียวตายได้ ห้านาทีแล้วนะน่าจะแตกนะทุกคน ต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยๆ
Sometimes a fight beats an argument.
โอเคสวย
Retreat.
ชิ้นต่อไปเอามากัน คีล่ากับตัวเอ่อคิกซี่นะ damage เขาแรงทั้งคู่เลยนะคิกซี่เรียบร้อยแตกไป เหมือนจะไม่มีใครมากันหรือเปล่าบนน่าจะแหกนะทุกคน ต่อได้ต่อไปเลย มีใครมากันหรือเปล่า เหมือนแก๊กจะมากันนะ แลกป้อมไปก่อน ชึบ โอ้ตามเลยเหรอ เกินไปเปล่า ชึบ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ชึบอ่าจุกหลบไปหนึ่งที โอ้แต่ว่าซื้อเวลาให้เพื่อนได้ป้อมกลางได้นะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยแต่ดวงเรา อันตีเร็วมากนะ ตอนนี้เรามีลดคูลดาวจาก ชื่ออะไรวะเนี่ย ไม่ใช่เอเจลองกินุสเออ จูไปหนึ่งที รีเลือดกับคีปได้นะแทบไม่ต้องกลับบ้านรีแรงมากเลยนะฮะ
Pointless an argument.
นัดละสามสี่ร้อยสามสี่ร้อยอ่ะ โอ้แต่แวนเราโดนล้อมแล้วตอนนี้ต้องมาช่วยแวนก่อน จึ๊บ หักไป สไลด์เอาลาวิวก่อนเลยแตก แต่แวนเราโดนแล้วทุกคน ชึบชึบชึบ ยังยังยืนไหวอยู่ยังยืนไหวอยู่นะ จึ๊บแตกหมดครับผม ห้าตัวโอ้ยโอ้ยโอเคให้เพื่อนดันกลางไปเดี๋ยวเราจะดันด้านล่างแล้วกัน เออ กล้าเข้าหรือเปล่าล่ะ ของแค่นี้ก็คอมโบเดียวตายนะวิเกือบตายโหตายแทนไหมนะเรียบร้อย
Sometimes life is difficult.
เหลือเท่าไหร่วะ อีกนิดหน่อยก็จะได้ละ โอเคชิ้นต่อไปเกาะเกิดไม่ใช่เกาะเกิดเออเกาะสะท้อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดักตรงนี้ละกัน
My ancestors.
เขาสองคนน่าจะเอาได้อยู่แหละ ตอนนี้ใครน่าจะเป็นลาวิววะ ชึบ บุบผักสอง เอ้ยแต่ไม่มีใครมาเลยเฮ้ยคนเดียวเลยเหรอโอ้โห เรียบร้อยฮะ แล้วจ่าย skill ไปหมดเลยด้วย ไม่เป็นไรยังได้อยู่ทุกคน โอ้แต่ทาร่าเราก็ดูเหมือนกันนะ รวมค่าไปสี่แล้วนะ ไม่เหมือนกลางจะเยอะปะ ผมไม่มีใครล้วงลาวิว ผลักกรรมกรอุ๊ยหือ ให้ ชึบเรียบร้อย เอาคืนนะจังหวะเมื่อกี้เราล้วงไม่ได้ ถือว่ามาปิดหลังสวยอยู่นะถึงแม้จะมาช้าไปหน่อยนะ เราเสียไปสองตัว กิกซี่เขาเกิดนะฮะ ผลักไปแตก อุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดเฉียด ตอนแรกอุ้ยถอยก่อนเลยครับทุกคน ทาร่าถอยก่อน ได้มาหนึ่งตัวแต่แรกว่ะ จะยื้อชีวิตไหวหรือเปล่า เขามีบับแดงถอยไปโอ้โหสไลด์กลับมาไม่ทันว่ะ น่าจะถอยออกมาด้านล่าง แห้วเลย รอเอาดาร์กด้วย <laughs> เราวิวโดนปิ่งนี้น่าจะแตกว่ะ แตกป่ะเนี่ย คีราเข้าหลังแล้วจังหวะนี้ วิ่งไปหานาตยาของเราแล้ว จะเป็นยังไงครับผม โอ้ยโอ้โห flicker ออกก่อนเลยโอ้ยไม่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 ดูดูดู สไลด์สวน ยกไป โอ้ย เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวยอยู่นะ แตกไปแตกสองเรียบร้อยน่าจะจบได้แหละทุกคนคลิปกลางเข้าแล้วนะฮะ triple kill quad kill ไปเลยจังหวะนี้ น่าจะจบได้นะลาวิวเกิดแต่ไม่น่าจะทันนะทุกคน ต่อยต่อยต่อย ต่อยไปเรื่อยๆ เรียบร้อยฮะ โอเคไม่นานมากนะ เป็นตัวที่แบบ เล่นง่ายนะ combo ง่ายนะแล้วก็แรงด้วยเนาะ เล่นปนถึงหน่อยมันก็จะจะดีจะดีหน่อยนะยืนใน fight ได้มีดูดเลือดด้วยนะ ดูดเลือดจาก creep ได้นะฮะ จากฮีโร่ได้ได้หมดเลยปรับใหม่มาทำให้เวลาผลัก ถึงผลักไม่โดนแล้วก็จะมีแบบ skill สไลด์ได้ต่อนะแต่ต้องรอสามวินะ ก็ถือว่าแบบ มันดีขึ้นเยอะเลยนะจากเมื่อก่อนที่ผลักไม่โดนนี่ทำอะไรได้ไม่ได้เลยนะ ผลักไม่โดนเผลอๆตัวเองตายด้วยนะ ได้เหรียญเงิน fighter ไปนะฮะ ได้ดับที่สองนะ โอเค item ประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะออกอะไรก็ตามสถานการณ์เลยเนาะ เรารับ damage ไป ห้าหมื่น ทำ damage ไปเท่าไหร่วะเนี่ย ก็น่าจะประมาณ ห้าหมื่น นะทุกคน assist ไปสิบ assist น้อยมาก teamfight นะ โอเค ประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปไต่ rank วันนี้นะ Qi นะ ก็ยังอยู่ con อยู่นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บาย